รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ไทยทีวีสีช่องสาม และบริษัท Fresh Media จำกัด โดยชิมไปบ่นไป ร่วมกับ ผลิตภัณฑ์พันท้ายนรสิงห์
แต่บางบานตื่นยิ้มรับตะวันเมื่อดวงจันทร์เลี่ยงลบหกโมงเช้าเยื้องอย่างออกไปยกขยงฟอร์มใหญ่ยกกันไปให้ครบยุคนี้มันต้องทันสมัยหากจะนอนตื่นสายหลับสลายสลบ
บริษัทปตทจำกัดมหาชน น้ำมันงาจีนตรามังกรคู่ กะทิร้อยเปอร์เซ็นต์ตราอร่อยดี เคซีเอฟเกษมชัยฟาร์ม น้ำส้มสายชูตราคิวพี
ยกขยงหกโมงช่องสามสารนาติดตามสนุกสนานผ่านพ้น
เอเจดี วี ดีเอเจคาราโอเกะ
อาจจะมีหลายช่องก็ตามหกโมงดูช่องสามหลายรายการต้องหลบยกขยงโปงชิงเข้าไปชมรายการใหม่ๆ
ผลิตภัณฑ์ง่วนศูนย์ ผลิตภัณฑ์สตาร์เวล ซุปเปอร์แวร์ตรานกเพนกวิน
ครับ
ฮอตพอตสุกี้บุฟเฟ่ ภูมิใจเสนอ
สนุกสนานผ่านพ้น
ยกโขยงหกโมงเช้า อาหารไทย อาหารโลก
ต้นตระกูลผมแต่บางบานตื่นยิ้มรับตะวันเมื่อดวงจันทร์เลี่ยงหลบหกโมงเช้ายืนอย่าง
สวัสดีค่ะ คุณจาซอนป่านทอทองบุญทองนะคะ วันนี้ซอนพาแฟนๆ รายการยกโขยงหกโมงเช้ามาอยู่ที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะ และตอนนี้นะคะซอนก็อยู่ที่ริมแม่น้ำตาปีค่ะหืมอากาศเย็นสบายมากเลยนะคะ แต่ก่อนที่เราจะไปทานอะไร เราไปฟังสาระดีๆก่อนเลยดีกว่าค่ะ
เอาละครับยกโขยงหกโมงเช้าอาหารไทยอาหารโลกแม่ เราก็ไม่ได้พาไปเที่ยวแต่ตลาดเช้ากันอย่างเดียวแล้วนะครับผม และท่านถ้ามาเที่ยวเมืองสุราษฎร์อีกตลาดหนึ่งที่อยากจะมามาเที่ยวกันคือ ตลาดศาลเจ้าแม่มาเยี่ยมเยียนวิถีชีวิตคนสุราษฎร์ยามค่ำคืนกัน ที่ตลาดศาลเจ้านะครับ ตลาดแห่งนี้มีอาหารการกินมากมาย ไม่ว่าจะเป็นของคาวหรือของหวานหวานๆแม่แม่ค้ากันหน้าตาสาสวยกันนะจ๊ะถ้าใครชื่นชอบบรรยากาศของกินแบบบานๆก็ต้องที่ตลาดศาลเจ้ากันจ้า แต่กระซิบบอกกันหน่อยตลาดศาลเจ้าเขาขายกันตั้งแต่สี่โมงเย็นจนถึงสี่ทุ่มกันนะจ๊ะ เอาละจ้าถ้าใครแวะเวียนไปเที่ยวจังหวัดสุราษฎร์ก็อย่าลืมไปหาของกินอร่อยๆกันได้ที่ตลาดศาลเจ้านะจ๊ะ
โอ้โห ชมบรรยากาศชิมบรรยากาศเรียบร้อยแล้ว ท้องชักหิวนะคะ เพราะฉะนั้นตอนนี้เราจะไปยกโขยงติดดาวที่ไหน พักสักครู่ค่ะ
ยกโขยงติดดาว สนับสนุนโดย ปตทพลังที่ยั่งยืน
ต้นตระกูลผมแต่บางบานตื่นยิ้มรับตะวัน
ผลิตภัณฑ์น้ำส้มสายชูตรา คิวพี
เช้าเยืองอย่างออกไปยกโขยงฟอร์มใหญ่ยกกันไปให้ครบ
ผลิตภัณฑ์สตาร์เวล
สมัยหากบนนอนตื่นสายหลับสลายสลบยกขยง
เอ เจ ดี วี ดี Home Theater เอ เจ เครื่องเล่นคาราโอเกะ
อาจจะมีหลายช่องก็ตามหกโมง
ค่ะและสำหรับตอนนี้นะคะ เราก็ได้มาอยู่ที่ร้านข้าวแกงพี่หลวงนะคะโอ้โหเป็นร้านที่มีชื่อเสียงและโด่งดังมากในจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะคะ คือใครผ่านไปผ่านมาเนี่ยพูดง่ายๆว่าต้องแวะมาร้านนี้นะคะโอ้โหแล้วเราจะชักช้าทำไมล่ะคะเราเข้าไปดูดีกว่าว่า วันนี้เขาจะมีเมนูอะไรเด็ดๆมาแนะนำเราบ้างไป ค่ะและในตอนนี้นะคะเราก็มานั่งอยู่ที่โต๊ะอาหารในร้านพี่หลวงนะคะค่ะ ก็ก่อนอื่นขอแนะนำแขกรับเชิญพิเศษของเราเลยดีกว่าค่ะ พี่หลวงนะคะ
สวัสดีครับ
สวัสดี
สวัสดีครับพี่
ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ
หลวง
แล้วก็แก๊งยกโขยงของเรานะคะ คุณอาสุนทรดรบุญมาแล้ว
ครับ
สวัสดีครับ
ก็พี่ป๋อนะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
คะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ยกแก๊งมาเลยครับ
วันนี้อาหารเยอะเลยใช่ไหมครับ
ใช่ยกแก๊งมาเลยใช่ค่ะวันนี้อาหาร
อ่า
เป็นอาหารใต้ทั้งนั้นเลย
เยอะมากใช่ค่ะมาถึงที่นี่
แล้ววันนี้น้องซอนจะแนะนำอะไรอ่ะ
โอ้โหวันนี้นะคะ ในฐานะที่หนูเนี่ยเป็นคนสุราษฎร์ธานีเป็นคนใต้นะคะ
คุณสุรัตน์
ใช่คนสุราษฎร์
โหระ
สุรัตน์
<laughs> พลาดไม่ได้เลยกับเมนูแกงเหลือง
แกงเหลือง
นี่
ค่ะเนี่ยโอ้โหยังเข้มข้นเหมือนเดิมเลย
แกงเหลืองยอดมะพร้าวกับปลาจิรดา
ยอดมะพร้าว
ค่ะ
มียอดมะพร้าวเลย
อ๋อยอดมะพร้าวด้วย
ครับผมยอดมะพร้าวครับ
ยอดมะพร้าวนะคะ
อ่า
ครับ
ครับ
แล้วนี่ใช้ปลาอะไรนะคะ
อันนี้จะปลาจิรดาครับ
โอ
ปลาอะไรนะ
ปลาจิรดา
้ปลาจิรดา
จิตรลดา
คือปลา
ปลาจิรดามันคือคล้ายๆเป็นปลาทับทิมหรือว่าปลานิล
ครับอ๋อคล้ายๆปลา
ปลา
อืม
ทับทิม
ทับทิม
เนื้อมันเยอะ
แต่ผมว่า
มัน
อ๋อ
ชิมดีกว่าไหมว่า
เยอะ
ได้ค่ะชิมดีกว่า
อร่อยแค่ไหน
แต่
ชิ
อ่า
มามา
มดีกว่า อันนี้ก็
อ่ะเรามาเริ่มกันดีกว่า
โอ้โหนี่น่าทานเหมือนเดิมหมูสามรส
ขอลองดูหน่อยนะ
หมูค่ะหมูสามรส
อ่าลองดู
อ่าอันนี้ขอจิ้มมาเลยนะเพราะว่าอะไรว่ายังไม่ได้ใช้ยังไม่ได้ใช้
เอาเลยค่ะจัดไป อุ้ยนี่มีแกงเหลืองนี้เป็นใช้อะไรนะคะ
แกงเหลืองอีกแบบหนึ่งใช้มันขี้หนู
ผัก มันขี้หนูนะคะ
ครับมันมีเฉพาะทางทางใต้อย่างเดียว
อ๋อ
ครับภาคอื่นไม่มีมีเฉพาะทาง
มันเลยนะ
ค่ะ
ใต้อย่างเดียวมันก็เรียกมันมันขี้หนูครับ
มันขี้หนูค่ะมันจะมันมัน
เนี่ยครับท่านผู้ชม
เออ
ทำไมถึงเรียกเพราะว่ามัน
เป็นเป็นมัน
ลูกมันเล็ก
รู้รู้
ประเภทหนึ่ง
เล็กๆใช่ไหม
แต่ว่ามันเล็กๆแต่ได้ขี้หนูหรือเปล่า
มันเล็กๆเหมือนขี้หนู
อ่าเป็นมันชนิดหนึ่ง
ครับ
เดี๋ยวนะคะ โห เราทานขนาดอาหารขนาดนี้แล้วเนี่ย
อ๋อ
เช้าเช้าคุณผู้ชมเห็นอย่างนี้คงแบบ อยากทานไม่แพ้กับพวกเรา ถ้าเกิดใครอยากทานเนี่ย ฝากพี่หลวงฝากเลยค่ะว่าเบอร์อะไรที่ไหนสถานที่
หรือเดินทางมายังไงครับ
ถ้าถ้ามาสุราษฎร์ก็ต้องถามถึงมาที่ตลาดสดสำเภาทอง
อืม
ค่ะ
อ่าตลาดสดสำเภาทองเป็นตลาดที่สะอาดแล้วก็ได้มาตรฐานห้าดาว
อืม
อ่า
ของห้าจังหวัดภาคใต้
สำเภาทองโอเค
ครับผม
ใช่
ครับ
แล้วก็จะเห็นร้านพี่หลวงอยู่
น้ำไม่ท่วมด้วย
ถ้าถ้ามาก็จะเห็นร้านพี่หลวงอยู่ในศูนย์อาหารในตลาดสดสำเภาทอง
ข้างๆใช่ไหม
อ๋อ
แต่ผมว่าไม่
ค่ะ
หาง่าย
ต้องหาหรอกเพราะว่าดูคนเยอะๆแสดงว่าอยู่ร้านพี่หลวง
ใช
ถูกต้อง
แน่นอน
่
นี่มันนี่ส่งแต่คนไม่กล้ากลัวกล้องกัน
เออ อ่ กลัวกล้อง
กล้องคนหนีกันหมด
แล้วเบอร์อะไรคะฝากได้เลยนะคะ
เบอร์ศูนย์แปดเจ็ด
ศูนย์แปดเจ็ด
สามแปดศูนย์
สามแปดศูนย์
สามสี่
หกหนึ่งสามสี่
น้องโซนอร่อยแบบนี้
เห
รอยี่สิบสี่ชั่วโมงด้วย
สำคัญคือเปิดยี่สิบสี่ชั่วโมงครับท่านผู้ฟังท่านผู้ชม
อร่อยแบบนี้น้อง
วันนี้อาหารอร่อยแบบนี้ต้องการันตีด้วยนี่เลยค่ะเกียรติบัตร
อ๋อเกียรติบัตร
ให้พี่หลวง
พี่หลวง
ค่ะและสำหรับวันนี้นะคะก็ต้องขอขอบคุณโรงแรมนะคะที่ให้ที่พักที่สบายนะคะโรงแรมไดมอนด์พลาซ่าสุราษฎร์ธานีนะคะที่เอื้อเฟื้อแล้วก็ให้ทีมงานของเราได้พักกันแบบโอ้โหสบายเลยค่ะ และช่วงหน้านะคะพลาดไม่ได้ค่ะกับช่วงทัวร์ทั่วตลาดอร่อยยกโขยงค่ะ
อย่าลืมติดตามนะครับ
สุราษฎร์หนึ่งร้อยเกาะเงาะเงาะอร่อย
อร่อย
เงาะอร่อยหอยใหญ่ไข่แดงแหล่งธรรมะ
โอ้เก่งมากเนี่ยคนสุราษฎร์ครับ
ใช่
คนสุราษฎร์สวยแบบนี้เลยครับ
โอ้ขอบคุณค่ะคุณอา
ยกโขยงหกโมงเช้าอาหารไทยอาหารโลก ทัวร์ทั่วตลาดอร่อยยกโขยงสนับสนุนโดยกะทิร้อยเปอร์เซ็นต์ตราอร่อยดี
ต้นตระกูลผมแต่บางบานตื่นยิ้มรับตะวันเมื่อดวงจันทร์เลี่ยงหลบหกโมงเช้าเยืองอย่าง
ผลิตภัณฑ์ผงปรุงรสตราง่วนสู
ไปให้ครบยุคนี้มันต้องทันสมัยหาก
น้ำมันงาจีนตรามังกรคู่
ไปให้ครบยุค
โอ้ยหลังจากที่พวกเรานะคะไปรับประทานอาหารมาอิ่มมากเลยค่ะตอนนี้นะคะเราก็ได้มาอยู่ที่ตลาดสดสำเภาทองค่ะแล้ววันนี้นะคะเราได้รับเกียรติจากท่านนายกเทศมนตรีเทศบาลนครสุราษฎร์ธานีนะคะท่านธีรกิจหวังมุทิตากุลหรือเฮียเป้านั่นเองค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
เฮียยังรออยู่นะครับ
ครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
ค่ะปกตินี่เฮียได้มาเที่ยวพวกแบบซื้อของอะไรบ่อยไหมคะที่ตลาด
ผมมาประจำครับเพราะว่าผมมันชอบทานอาหารแล้วที่นี่นะครับมีอาหารทุกชนิดที่เราต้องการไม่ว่าคาวไม่ว่าหวานหรือของสดมีทุกอย่างครับ
สะอาดมาก
และสะอาดมากเลย
โอ้โห
โอ้ถ้าห้องน้ำเขาได้รับรางวัลอยู่แล้ว
ครับ
ผม
ถ้าอย่างนั้นดีโชคดีมากๆเลยค่ะเพราะว่าวันนี้คงต้องรบกวนนะคะท่านนำไปช็อปซะหน่อยค่ะไปช็อปอาหารเพื่อนำมาทำเป็นวัตถุดิบอะไรอย่างนี้นะคะ
เชฟต้องอะไร
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยว
เชฟจะทำเมนูอะไรคะ
เมนู
เมนูเป็นซุปข้นทะเลครับ
ซุปข้นทะเล
น่า
ทะเลสุราษฎร์
ใส่ปูใส่หอยเป็นทะเลทั้งหมดทะเลด้วยป่ะ
ไม่ได้
ซุปข้นทะเล
ค่ะโอ้โหงั้นเดี๋ยวเราไปยกโขยงกันไปเลยดีกว่าค่ะ
ทะเลเลยครับ
ท่านนายกพาไปเลย
อ่าถ้าจะพูดถึงตลาดที่สะอาดติดดาวจนได้รับมาตรฐานอีกแห่งหนึ่งของจังหวัดสุราษฎร์คนในจังหวัดนี้ก็ต้องยกให้ตลาดสำเภาทองกันเลยจ้าเพราะตลาดเขาดูสะอาดสะอ้านแถมยังมีสินค้าให้เลือกซื้อมากมายทั้งอาหารปรุงสุกพร้อมรับประทานหรือจะเป็นของสดที่มีแผงค้าอยู่เป็นร้อยๆแผงเลยจ้าพ่อค้าแม่ค้าเขาก็ยิ้มแย้มพร้อมต้อนรับผู้มาเยือนแต่ต้องบอกกันสักนิดนะว่าตลาดแห่งนี้เขาจะเปิดกันช่วงบ่ายๆนะจ๊ะ
เออเดี๋ยวเราจะไปซื้ออะไรกันเนี่ย
วันนี้ซุปข้นทะเลครับผมจะใช้น้ำมันงา
ซุปข้น
ที่ไทยด้วยใช่ไหมต้องเลือกร้านที่มีของครบนะ
ค่ะ
รู้สึกว่าร้านเนี้ยมีอุปกรณ์ครบเลยอ่ะเอาอะไรบ้างเชฟพริกไทยใช่ไหม
อืม ค่ะ
อะไรเชฟ
อ๋อ
เดี๋ยวนี้ใช้ขวดใหญ่
ทำไมสวยจังเลยอ่ะแม่ค้ากับน้ำมันงาเออคู่กันเลย
ค่ะ
เดี๋ยวเราไปไหนต่อ
โอเค
อ่า
โอเค
ไปเลยครับเดี๋ยวไปทางนี้ดีกว่า
ไปเลย
โอ้ยนายก
ครับ
ตลาดสะอาดเลยโอ้ย
มันก็สะอาดนี่ครับเป็นหน้าที่ของผมครับที่ต้องรักษาความสะอาด
ไม่ใช่สะอาดอย่าง
คอยดูแลใช่ป่ะ
เขามีป้ายปักราคาหมดทุกอย่างเลย
เอาแน่นอนเพื่อความยุติธรรม
ราคามาตรฐานมาก
ใช่ครับ
ถูกมากเลยใช่ไหม
ทุกร้านเลยเขามีหมดทุกอย่างเลยปักทุกอย่างเขาปักป้ายหมด
นี่เรามาถึงผักแล้วเราต้องใช้ผักอะไรบ้างคะ
วันนี้ผมจะใช้แครอทครับ
โอ้
เอาขีดเลยขีดละห้าบาท
นี่
เอาแครอทมาฝาก
สีสวย
หัวหอมขีดละห้าบาท
หัวหอม
เขาไปทำอะไรอ่ะ
เอาทำซุปซุปข้น
ซุปข้นทะเล
นี่
ต้นหอมขายขีดละครับเอาเอาขีดนึงครับ
เมื่อกี้เชฟเห็นมีกิโลกลางด้วยเขายุติธรรมนะนายก
เพราะว่านายกควบคุมไง
ใช่เขากิโลก
ราคาต้องมาตรฐาน ความสดแล้วก็สะอาดต้องได้
แล้วใส่ถุง
นี่ดีกว่าครับแต่นี่ดีกว่าครับ
นี่ลดโลกร้อน
ช่วยประหยัดแล้วก็ลดโลกร้อนด้วย
ดีเลย
โอ้โหทำไมจัดเรียงได้สวยมากเลยอ่ะนะ
ใช่ผักสด
ผักสดด้วย
เย่อุ้ย
ครบไปยัง
อุปกรณ์เริ่มจะครบแล้วเดี๋ยวเราไป
แสดงว่า
ต่อดีกว่า
จอยหิวแล้วใช่ไหม
หิวหิว
ครบแล้วนะ
ของสดมีแล้วของแห้งมีแล้วตอนนี้ไปทำละ
อ่ามาเมืองสุราษฎร์ธานีเมืองที่มีของขวัญว่าไข่แดงอยู่ในของขวัญของจังหวัดด้วยเราก็ไปฟังเคล็ดลับเรื่องไข่จากดรสุนทรวัฒนาพรและน้องกุญแจสอนกันเลยจ้าว่าจะมีเคล็ดลับเรื่องไข่อะไรมาฝาก
ค่ะและตอนนี้นะคะเป็นอีกหนึ่งสัญลักษณ์นะคะของจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะคะก็คือไข่เค็มชัยยาค่ะ
หอยใหญ่ไข่แดง
แหล่งธรรมะสุราษฎร์เมืองร้อยเกาะเงาะเงาะอร่อย
อร่อย
เงาะอร่อยหอยใหญ่ไข่แดงแหล่งธรรมะ
โอ้เก่งมากเนี่ยคนสุราษฎร์ครับ
ใช่
คนสุราษฎร์สวยแบบนี้เลยครับ
โอ้ขอบคุณค่ะคุณอา
เอ้าไข่
วันนี้คุณอาหนูมีเรื่องสงสัย
พอดีเชฟปึงเขาจะทำเมนูไข่
ที่นี่เนี่ยปัญหาใหญ่ของเราเลยพอมีเมนูไข่ในวันนี้
เราเรามาคุยเรื่องไข่
เราต้องมาเลือกใช่ไหมคะเลือกซื้อมีวิธีเลือกยังไง
นี่ไข่ไก่ นี่ไข่เป็ด
ใช่
ไข่เป็ดนี่จะขาวกว่าไข่ไก่
ค่ะ
มันขาว ไข่ไก่นี่นะจะขาวน้อยกว่า
ค่ะ
สมัยโบราณไข่เป็ดนี่เขาไปทำอะไรรู้ไหม
ทำอะไรอะคะ
เขาไปทำไข่พะโล้ไง
อ๋อ
แต่หลังๆกลืนไปกลืนมาเลยกลายเป็นเอาไข่ไก่ไปทำไข่พะโล้
อ๋อเหรอคะ
แต่ไข่เป็ดยังคงรูปอยู่ได้เอาเอาวิธีการซื้อไข่ก่อน
ค่ะ
ต้องซื้อไข่ด้านๆแบบเนี้ย นวลๆด้านๆถ้าเมื่อไหร่ไข่มันสวยเป็นมันบาวนะเอาไปไกลๆเลย เพราะมันเป็นไข่เก่า
อ๋อ
มันจะเสียแล้วมันจะมันวาว
ค่ะ
อย่างนี้ไข่ของน้องเนี่ยเขาเขาสดมาก
ค่ะ
แล้วโปรตีนจากไข่นี่นะเมื่อก่อนเขาหาว่ามีคอเลสเตอรอลแต่ไม่จริงหรอกครับเดี๋ยวนี้เขาก็ไปตรวจสอบใหม่แล้วเพราะฉะนั้นผู้สูงอายุอย่างเฮียเนี่ยโอ้ไม่ใช่เฮียที่อา
คุณอาคุณอา
อย่างอาได้กินได้สัปดาห์ละสี่ฟองแล้วเด็กๆได้กินได้วันละลูกเลยสบายเอ้าเราคุยไข่เสร็จแล้วเราต้องคุยไข่เค็มนิดนึง
ค่ะโอ้
ไข่เค็ม
นี่
ใช่ใช่เขาพอกแล้วแล้วก็เขาก็เลยอันเนี้ยข้างนอกเนี่ยเป็นขี้แกบ
อ๋อ
เป็นขี้แกบ ใช่ของชายาก็
ค่ะ
ก็วันนี้เคล็ดลับพอสมควรแล้ว
ค่ะ
เวลามีน้อย
ใช่โอ้น่าเสียดายมากเลยนะคะ
เดี๋ยวไปรอเชฟเขาจะปรุงอาหาร
ค่ะเดี๋ยวยังไงก็ไปพบกันเลยค่ะกับช่วงหน้าช่วงชิมขมงโฉงเฉ
โฉงเฉงไป
ง
ยกขยงหกโมง
ทำให้น่าน่ารับประทานขึ้น
ได้แล้วรู้จริง นายกรู้จริงแสดงว่าไปเสฉวนบ่อย
ไปบ่อย
ยกโขยงหกโมงเช้าอาหารไทยอาหารโลก Tasty Tasty ชิมขโมงโฉงเฉง น้ำจิ้มสุกี้สูตรกวางตุ้งตราพันท้ายนรสิงห์
เมื่อดวงจันทร์เลี่ยงลงหกโมงเช้าเยืองอย่างออกไปยกขยงฟอร์มใหญ่
ซุปเปอร์แวร์ตรานกเพนกวิน
ยุคนี้มันต้องทันสมัยหากบนนอนตื่นสายหลับสลาย
คิดถึง เค ซี เอฟ เกษมชัยฟาร์ม
สารนาติดตามสนุกสนานผ่านพบ
ฮอตพอตสุกี้บุฟเฟ่
ดูช่องสามหลายรายการ
เข้าสู่ช่วงชิมขโมงโฉงเฉงนะคะค่ะสำหรับวันนี้จะทำเมนูอะไรคะเชฟ
วันนี้เป็นเมนูซุปข้นทะเลครับ
โอ้ซุปข้นทะเลนะคะแล้วส่วนผสมนี่มีอะไรบ้างคะ
วันนี้ผมใช้เนื้อปลาทะเลครับผมแล้วกุ้งแล้วก็ปลาหมึกครับ
ค่ะ
ก็แครอทหัวหอมต้นหอมซอสปรุงรสและที่ขาดไม่ได้คือพริกไทยตามือที่หนึ่งครับง่วนสูตรครับและน้ำมันงาตามังกรคู่ครับ
เย้โหท่านนายกคิดว่ายากไหมคะ
ผมคิดว่ายากอยู่แล้วครับ
เคยทานไหมคะเมนูนี้
ยังไม่เคยเลยครับ
ไม่เคยอ่ะเอาเราไม่ต้องใส่น้ำมันเหรอคะอ๋อโหน้ำมันอย่างดีเลยค่ะ
โอ้หอมแล้วครับ
ลงไปเพื่อว่า
นี่ใช้น้ำมัน
เลยครับพี่หอยชำนาญมากเลยเมนูนี้
เมนูนี้หนูยังไม่เคยทำเลยเย้ทีนี้ใส่หอมอ่าโอ้โหนี่
ส่วนอันนี้ซีฟู้ดนี่ผมก็ลวกมาก่อน
ค่ะ
เวลาผมลวกนี่ผมใส่น้ำส้มสายชู คิว พี ครับ
อ่า
จะได้ลดไม่ให้มีกลิ่นคาว
ไม่คาว
ครับผมลดกลิ่นคาว
เป็นเคล็ดลับการทำอาหารนะครับ
อันนี้ก็แครอทตามด้วยแครอท
เย่
ทานแครอทนี่คือสวยเลยนะ
สังเกตง่ายๆนะคะว่าเขาจะเน้นผักเยอะนะคะ ต่อไปด้วยอะไรคะ
เดี๋ยวผมก็ใส่พริกไทยตามมือที่หนึ่งครับ
คือคือวันไหนไม่ทำเมียไล่ออกจากบ้านเลยต้องทำทุกวัน
นึกว่าวันไหนไม่ทำไม่ได้
นายกหัวเราะเลย
เริ่มหอมแล้วนะคะ
เดี๋ยวตอนนี้ว่าหอมแล้วครับ ผมก็จะจะเลยครับ
น้ำซุป
ใส่น้ำซุป
ใส่น้ำซุปลงไป
เป็นไงล่ะ
ควันเต็มเต็ม ข้าวหมูจริงๆนะคะ
อันนี้ผมใช้เตาสตาร์เวลครับความร้อนสูงครับแผ่และสีขึ้นมาความร้อนเท่าๆกันครับไม่เป็นจุดใดจุดหนึ่งปั๊บนี้ปั๊บเดียวก็เดือดเลยครับ
อันนี้คือซุป ซุปข้นทะเลนะคะ
ดูแล้วก็ไม่ยากนะ
ไม่ยาก ซุปแบบจีนนะนายก
ซุปแบบจีนดูแล้วไม่ยาก
ค่ะ
นี่เราก็ใส่ซอสปรุงรสไปหน่อยนึงเพิ่มสี
ซอสปรุงรส
แล้วขั้นตอนต่อไปอะไรต่อคะ
ครับผมก็เอา
มันโมโหแล้วอ่ะ
โมโหแล้วมันเดือดผมไม่ใส่
มันเดือด เย้
ที่ลวกเตรียมไว้ครับ
โมโหแล้วมันเดือด
ใส่พระเอกลงไปนะคะนี่ต่อไปนะคะก็จะทำการใส่แป้งข้าวโพดลงไปนะคะ
หายาง ใส่ทีละนิด
โอ้เริ่มข้นแล้ว เมื่อกี้ได้ยินคุณอาบอกว่าอะไรเสฉวนนะคะ
เดี๋ยวต้องใส่ไข่สุดท้าย
คุณนาเมื่อกี้คุณนาบอกไม่ต้องบินไปไกลเลยได้ยิน
ไม่ต้องบินไปไกลกินที่สุราษฎร์นี่แหละจริงว่าเนี่ยซุปเสฉวนมากินสุราษฎร์
ใช่ไม่ต้องบินไปนู่นนะคะ
ถ้าทะเลนี่ทะเลสุราษฎร์ด้วย
คนทำเมนูต้องใจเย็นนะ
กุ้งหอยปูปลาของสุราษฎร์หมด
ค่ะ
อันนี้อันนี้เรียบร้อยแล้วครับผมก็ปิดไฟทิ้ง
เย่ปิดไฟเดือดแล้วเรียบร้อยนะคะ
ผมก็ใส่ต้นหอมครับ
โรยหน้าด้วยผักชี
ต้นหอมครับต้นหอม
ค่ะ
สุดท้ายครับผมใส่ไข่ครับ
ใส่ไข่
อ๋อไข่ใส่ทีหลังเลยนะคะเพราะอะไร
อันนี้เอาแต่ไข่ขาวนะ
เฉพาะไข่ขาวอย่างเดียวครับ
เขาจะทำให้มันเป็นเส้น
ที่เป็นสายเดี๋ยวเขาจะปรุงเป็นสาย
จริงด้วยเขาจะทำให้มันเป็นเส้น
ทำให้น่าน่ารับประทานขึ้น
ได้แล้วรู้จริง นายกรู้จริงแสดงว่าไปเสฉวนบ่อย
ไปบ่อย
นี่กินได้แล้ว
เสร็จเรียบร้อย นี่ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับเมนูซุปข้นทะเล เย้ อยากทานหรือยัง จัดไป
ต้นตระกูลผมแต่บางๆ
อร่อยไหมคะ
อร่อยดี เข้มข้นมากเลย
อร่อยไหมคะ อร่อยคู่ครัวสตาร์เวล อร่อยไหมคะ
อร่อยฮะ
อร่อยไหมอร่อยจังหู้
ยกขยง
อร่อยไหมคะ อร่อย ค่ะสำหรับวันนี้นะคะก็ต้องขอขอบพระคุณนะคะท่านนายกมากๆค่ะที่ให้เกียรติกับพวกเรานะคะรายการยกโขยงหกโมงเช้านะคะที่ได้พาพวกเรานะคะไปช็อปแล้วก็ไปเลือกวัตถุดิบที่มีคุณภาพแบบนี้นะคะแล้วก็ที่สำคัญค่ะขอขอบคุณนะคะพี่น้องชาวตลาดทุกคนนะคะตลาดสดสำเภาทองค่ะขอบคุณค่ะ และที่สำคัญค่ะขอขอบคุณปตทกะทิ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ตาอร่อยดีน้ำจิ้มสุกี้สุดกวางตุ้งตราพันท้ายนรสิงห์ง่วนศูนย์พริกไทยและเครื่องเทศตามือที่หนึ่งสีไทยซุปเปอร์แวร์ฮอตพอตบุฟเฟ่นานาชาติผลิตภัณฑ์น้ำมันงาตรามังกรคู่ผลิตภัณฑ์แปรรูป เค ซี เอฟ ผลิตภัณฑ์น้ำส้มสายชูตา คิว พี เอ เจ ดี วี ดี และ เอ เจ เครื่องเล่นคาราโอเกะผลิตภัณฑ์เครื่องครัวสตาร์เวล ทีวีพูบุฟเฟ่ดอกจันสามห้าเจ็ด ค่ะอยากจะรบกวนทุกคนนะคะให้พูดพร้อมกันนิดนึงค่ะ ยกโขยงหกโมงเช้าอาหารไทยอาหารโลกเย้
โมงเช้าเราไปเที่ยวไปชิมไปเที่ยวไปชิมไปเที่ยวไปชิมไป ยกโขยงหกโมงเช้า